สวัสดีครับช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาทำเสื้อสูทนะครับลูกค้ามีปัญหากับเสื้อสูทนะครับตัวนี้มันคือแขนมันยาวและใหญ่คือตัวของสูทได้แล้วครับเป็นสูทลำลองครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับช่างหนึ่งให้ลูกค้าสวมใส่นะแล้วก็ประเมินงานเรียบร้อยก็ขึ้นเอาความยาวขึ้นประมาณ1 นิ้วนะครับแล้วก็ไล่ตั้งแต่ต้นแขนจนถึงปลายแขนครับอีกประมาณสัก ช่วงระยะหนึ่งก็ประมาณสัก1 นิ้วอะไรประมาณนั้นแต่ต้นแขนจนถึงปลายแขนนะครับช่างหนึ่งก็ประเมินนะครับให้สองข้างข้างมัน balance กันครับก็อย่างที่ช่างหนึ่งรีวิวให้เห็นนี่เองครับช่างหนึ่งทำงานแบบนี้ครับ
ครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับเข้ามาใช้บริการครับเสื้อสูทมีปัญหาตรงที่ต้นแขนใหญ่นะครับใส่แล้วไม่หล่อไม่เท่ไม่ smart นั่นเองครับช่างหนึ่งก็เลยให้ลูกค้าลองนะครับเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ประเมินจากความรู้สึกลูกค้าด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มองจาก ให้ความคิดเห็นนะครับก็ช่างหนึ่งก็ประเมินงานก็คือเอาความยาวแขนขึ้นประมาณสัก1 นิ้วน่าจะลงตัวนะครับแล้วก็ส่วน ต้นแขนจนถึงปลายแขนช่างหนึ่งจะไล่ให้ใหม่หมดเลยนะครับงานนี้ช่างหนึ่งก็ต้องทำทั้งสองด้านเนาะมันมีซับในนะมันจะมีงานทั้งเย็บทั้งสอยนะครับตามที่ลูกค้าเห็นนี่แหละช่างหนึ่งก็จะทำงานนะครับคือช่างหนึ่ง สามารถแก้ทรงสูทได้ด้วยนะครับตัวนี้มันมีปัญหาตรงที่แขนใหญ่กับความยาวนั่นเองครับคือปรับตามปัญหาเนาะลูกค้าตัวลำตัวอะไรพอดีช่างหนึ่งก็จะบอกลูกค้าตรงๆว่ามันพอดีแล้วมันโอเคแล้วครับลูกค้าก็จัดไปตามนั้นนะครับตามแก้ปัญหาไปตาม หน้างานเนาะก็มีการสอยมีการเย็บนะแล้วแต่ จุดนะนั่นแหละก็จัดให้ลูกค้าเราหล่อครับลูกค้าก็รับของไปเรียบร้อยแล้วครับก็ทำให้ เสร็จเรียบร้อย ตามสไตล์งานของช่างหนึ่งเนาะ นะขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการครับ แจ่มๆไปเลยครับ ตอนนี้ลูกค้าใส่หล่อมากแล้วครับ ลูกค้าสนใจแอดไลน์ติดต่องาน 081-397-7955 ครับยินดีให้บริการทั่วไทยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย